มื้อนี้ครับมื้อนี้ FC จากกรุงเทพนะครับ เพิ่นอยากสิมาเบิ่งโคกหนองนานะครับนี่ มาแล้วมาแล้ว
คือเป็นจะม่วนแท้
อ้าวก็มองอยู่มองกินเนาะแถวนี้ โอ
กิน้อยู่ผีเป็นย่างสามโมห้า
ฮะFC จากกรุงเทพครับนี่จากกรุงเทพมาเบิ่งโคกหนองนา
กรุงเทพน้องเดินมา
เบิ่งแล้วสิไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพน้ำเนาะ หลายอย่างครับหลายอย่าง
อุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกหญ้าเหรอ
ฮะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตัวนั้นน่ะ
มีกล้วยหรือยังโอ้ยสวยเป็นจะม่วนแท้เธอ
ฮะ
อันนี้ก็บอกกุกต้นมะโคโดฮะ
นี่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 อะโวคาโดนี่ นี่นะครับ แม่นบ่ นี่ นี่แหละอะโวคาโด
ตายคือว่าเป็นตะม่วนแต่สะพายนอกจากอยากให้มา
เอามาเบิ่งเรามาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งแล้วเป็นจังได บ่อึดดิแนวอยู่แนวกิน
มันก็อยู่ได้เบิดปีแล้วนะนี่เนาะ
<coughs> นี่แหละ บ่ไปไสบ่หนีไปไสเราก็อยู่แถวนี้แหละนี่
การ์ตูน
เอามาเห็นแล้วประทับใจแล้วครับ หาหมองถ่ายรูปแล้วดิ FC <coughs> ปลูกไปกินเองนี่แหละ
ดอกกระเจียวก็มีจ้า เป็นตาแซ่บแท้
<coughs> มีหลายอย่างอยู่ บักม่วงเนี่ยว่ามันมีเกือบสุพรรณคือกัน
รถ ดอกกระเจียว
มาเบิ่งปลานี่ปลารูปน้อง น้องหัวใจตัวนี้
ลูกหัวใจ
แมนหัวใจ เป็นตาอยู่ สาวตองนี่คือจะบ่เมื่อแล้วบัดนี้พ่อของมักของมวลน่ะเด้
จะนอนอยู่นี่เลย
มาอยู่พี่รู้ไปยัง
มีปลาด้วย ปลาอะไรปลาคาร์ฟเหรอ
บ่ปลาทับทิม น้องสารูปหัวใจนี่ถ่ายรูปมุมสวย
โอ้ลูกหัวใจด้วย
นี่รูปหัวใจเนี่ยมึงจิเหรอ
แม่เป็นหัวใจด้วยนี่ เป็นตาอยู่เส้น
เมื่อดอกมือนี่มืออื่นจังเมื่อ
จังหวาอยู่ นอนอยู่พี่มืออึด <coughs> โอ้มีอะไรเยอะแยะ บักม่วงบักม่วง จะเห็นว่านั่นพุ่นพุ่นอีหยังเกาะ ผักหวานปลาเห็นบ่นะ
หวานปลาก็มีเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่มะม่วงมะม่วง
นี่โอ้เจอของดีแล้วครับพ่อของดีแล้วนั่นนั่นนั่น
ได้ไหม
<coughs>
ได้บักมอน
เขาเอิ้นหยังเอานี่
ลูกมอนก็รี
เอออุ้ยพุ่นนะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เชียงใหม่
แซ่บ
<coughs> ตัวนี้พันธุ์เชียงใหม่ครับตัวนี้ที่ออก
แซ่บไปเลยแล้วนี่
ที่ออกสมๆหวานๆเอา
ผสมเลยฟานเจี๊ยบ
งาอยู่เด้อ
เอาไปขายใช่ไหม
อ่ะ ขายจังไดเจ้าของกินก็ บ่มีเวลาขายบ่มีเวลาไปขายดอก
จะกินเบิดเบิดสวนนี่
<coughs> อู้มาดูมาดูมาดูแดงจักรพรรดิ
ซ้อนฝ่ามือ
โอ้ยคุณน่ะ นี่แหละครับ แดงจักรพรรดิเขาว่าออกแดงแล้วนี่
6-7 ขีด
ออกแดงเต็มต้นแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปไปจักหน่อยนี่ เป็นไงนั่งตูน มักอยู่บ่ ฮะ
มักจ้า
มักใหญ่มาพี่เด้อใหญ่มาเรียนจมูกสูงเด้อ เออ เอาฝุ่นไปแล้วครับส่วนหนึ่ง <coughs> ไปเบิ่งไก่ครับที่นี่ เลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่
เออมีน้ำหมักด้วย
มาเบิ่งขอกไก่ <coughs> มีครบวงจรว่ะ อีก5 ปี 10 ปีแห่งดีกว่านี้หลาย5 ปี 10 ปีเนี่ยแจ่มเลย ไก่มีหลายไก่นะครับ <coughs> ทั้งไก่บ้านทั้งไก่ไข่ มีหลายแนวอยู่นะครับมีหลายแนวให้ FC เบิ่งอยู่ โอ้ยโอ้ยถ่ายคลิปผิดผิดผิดเอาไหม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆถือว่าพื้นที่ยังกว้างอยู่นะครับ <coughs> ยังบ่ทันได้เครื่องเลยยังบ่ทันได้เครื่องนะครับนี่
สิหาไร่พวกเจ้าแล้วมันวิวมันงามได้
หลากหลายครับพี่
อยู่หน้าที่แบบ
นี่
น้องใหม่ธรรมชาติ
คือกันเดียวบลูเบอรี่อันเดียวกันโลดธรรมชาติ
เข้ามาดงดอกไม้เลยครับก็มีคือกัน
เฮ้ยลงเอซี่เลย
ฝนมาแล้ว
ขอหน่อย
เอาเลยโอ้
สู้เอากันอยู่นี่กินแล้ว
อ่ะแค่สัมผัสครับ
ไปหุ่นก็ได้
แค่สัมผัสเบื้องต้น
พี่นาเข้ามาจูให้พวกไอ้โดยพวกเยอะควรขามอ่ะ
ฮะ แมนคว่ำ
ถ้ากินอยู่ปีจักมือสองมือ
มากินปียังมือ
เครื่องเสียงก็มีหมดเบ็ดเซ็ตมีหมดทุกแนว
เต้นมากพ่อมาต้องเอาอย่าง
อ่ะมาดูโซน โซนสัตว์ครับนี่
สำราญใจฟาร์ม
มาเบิ่งครับมาเบิ่งคุ้ยที่นี่
โอ้ทำไมจะคล้องไปกินหอมนะ
สำราญใจ
เราใหญ่ใจ เมื่อเป๊ะ
ไปแบบว่าได้สร้างบ่ได้
นี่คือโซนทางหน้าครับนี่ทางนี้คือโซนทางหน้า นะครับ โซนทางนี้โซนสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับพี่ <coughs> อยู่กรุงเทพบ่มีนะครับนี่ อยู่กรุงเทพไม่มีนะควายนะหายากนะนี่ เอา ตอนนี้เหลืออยู่8 ตัวนะครับควาย
อีเป็นนอก นอกเมื่อแต่นั่นถ้ามาหนาวนอกจะได้นอกว่า
เป็นยัง โอ้ย สาวกรุงเทพเหม็นขี้ควายแล้วครับโอ้ยสาวกรุงเทพเหม็นขี้ควาย อยากเลี้ยงควายแต่ว่าเหม็นขี้ควายใช่ล่ะ พี่ สาวกรุงเทพเหม็นขี้ควายเด้อ โอ้เป็นตาหัวเป็นตามวนเนาะครับ สภาพเถียง หน้าเฮ็ดบ่ยากดอกให้เฮ็ดหน้าหยอด
เฮ็ดหน้าอยู่
เฮ็ดหน้าหยอดข้าวเดียว
เห็นยอดเอาเนาะ ยอดเอาง่าย
เอาเฮ็ดหน้าหยอดไถแล้วก็เครื่องหยอดมือเดียวแล้ว
งานนี้มันน่าเดี๋ยวก็เกี่ยวเอาบ่
ตัดนะขอมีเครื่องตัดขอมีเฉพาะขอมีสี่เครื่องตัด
อะไรมันบ่คมกับป้า
เอ้าขออยู่ดีมีสองเครื่อง
ไปเบิ่งเรื่อยๆครับไปเบิ่งเรื่อยๆ
มีสี่เครื่องเองว่ะ
ปล่อยแล้วเขาก็ไปเมืองลาว
มองนี่บ่แม่นจิ้งหรีดเด้อครับ บ่แม่นเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงแหนแดงครับแหนแดงเพิ่นว่าเลี้ยงจิ้งหรีดบ่ นี่ครับนี่ คือแหนแดงนะครับ เอาไว้สำหรับ
ให้ไก่ให้ปลา
ให้ไก่ให้มันเป็นโปรตีนสั้นสูงนะครับ
ควายก็กินได้วัวก็กินได้
นี่ <coughs> ประหยัดนะครับลดต้นทุนนะครับ
ตายขึ้นมาเป็นจมูมัน
ทางหุ่นก็มีบักม่วงบักม่วงแก้วขมิ้น
โซนนี้ก็เป็น
นี่ปลูกเอาหรือว่ามันเกิด
<coughs> อันนี้เกิดเองนี่
สมัยโบราณพ่อแม่ปลูก
ตัวนี้ก็จะเป็น ห้วยเห็นบ่นี่ลำห้วยด้วยนี่ นี่โซนนี้นี่ โซนนี้เห็นบ่เป็นโซนป่านี่ลำห้วยยาวลงไปพุ่น เนี่ยเป็นลำห้วย
ตัวนี้บ้าปลูกฮะหันบักม่วงก็พอได้กิน
<coughs>
ไปโซน
พออยู่พออยู่ครับพออยู่อยู่ อ่ะหมองนี่ก็เป็นหมองที่พักนะครับที่พัก <coughs> พักฮ้อนพักเมื่อยเวลาแดดๆนะครับนี่ แต่ต้นบกบกใหญ่เห็นบ่ครับนี่ อุ้ยใหญ่แห้งนะครับ
มาเที่ยวสวนสัตว์
นี่
สวนสัตว์ เขาพามาเลยอันนี้ ว้าวหน้าเป๊ะเด็ดจะเป็นมวน
สุดยอดสุดยอดฮะ
สวนสัตว์
ใส่อยู่ใส่สวนสัตว์
สวนสัตว์
โอ้
สวนสัตว์อุบล
<coughs> ยายเขียวเอ้ยพามาอยู่เด้อผู้มักสวนสัตว์นี่เอาไปครับเลาะไปเบิ่งให้ทั่วๆถ้ามีเวลา
ก็เอาสิมันจะใส่ จอมกระบอกเฮ็ดหลาย เฮ็ดบางในนึง
ได้
<coughs> ถ้ามีเวลาหลายเนี่ยเลาะเบิ่ง
บักบกมันต้องเก็บดอกเก็บเพราะว่ามันต้นโลด
อ้อมเลยครับอ้อม
นี่เสียวเมื่อน้ำอยู่พี่
เนาะ
อ๋ออยู่บ่
บอได้
พุ่น
เอากระใส่กระสอบนี่ได้บ่บ่
เอาไล่สดกับพ่อมี่ครับ
ยา
เอา
ใช่
ไปต่อครับไปต่ออีกโซนหนึ่ง
อุ้ย คิตตี้คือมาต่อยขาย
เอาไปเบิ่ง ไรอย่างเดียว
อันนี้มะไฟมะไฟนี่มะไฟบายบ่ได้เด้นี่มะไฟ
ฮ้อนได้ล่ะ
มันลวกมือ <laughs> บายปุ๊บมันลวกมือมันห่อน
อันนี้ที่สร้าง
โซนนี้ก็เป็นโซน หนองบออีกครับนี่บอตัวนี้บอ น้ำฝนตกมากครับมันเลยเปลี่ยนสี นี่นะครับ
อันนี้กล้วยตานี่
<coughs> ก็จะปลูกแซมไปเรื่อยครับปลูกแซมปลูกบักพร้าว นี่ก็บักพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกแซมกันไป แต่สภาพดินเป็นสภาพดินหินแห้งสินะครับนี่ หินแห้งแบบนี้นะครับนี่ ผู้ใดว่าปลูกบ่เกิดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถ้ามีน้ำเปิดปลูกบางไดก็เกิดหมดครับ นี่มันก็จะมีปัญหานำแน่บางต้นนะครับเห็นบ่ครับนี่ สภาพดินบ่ค่อยดีปานใดนะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็ปลูกกล้วยตานี่ไว้ครับเอาไว้ เอาใบไปเฮ็ด นะครับเฮ็ดพวก อิหยังก็ ผักขวัญนะครับเฮ็ดผักขวัญ ก็ โอเคอยู่ครับเบิ่งรอบๆนั่นนะครับ ผู้ใดมากก็ประทับใจอยู่นะครับนี่
อันนี้กล้วยตานี
สภาพรอบๆครับสภาพรอบๆนี่ก็หมองอยู่หมองเศร้าครับนี่
เบิ่งที่แล้ว กะเพรา
พี่นะครับหมองอยู่หมองเศร้าอย่างสิ
ตัวนี้ตัวนั้นก็ได้กิน กัน
<coughs> หมองนั่นก็เป็นหมองตากมันคู่มิงครับนั่น นี่ สีมันตากมัน เวลาย่านฝนก็ตากไว้นี่ละ อันนี้บ่แม่นเขาเด้อครับบ่แม่นเขาเด้อนี่ อันนี้คือหญ้านะครับนี่หญ้าในนะครับหญ้าในปลูกไว้ให้งัวให้ควาย นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆนะครับเด้อ นี่ใกล้ๆลำต้นจะเป็นปล้องๆอย่างสี่ครับนี่ปล้องๆแบบนี้นะครับเห็นบ่นี่ นี่นะครับ เป็นจังไดครับ ประทับใจอยู่บ่ครับ ฮะ
ใจถูกใจ
สิได้เมืออยู่บ่กรุงเทพนี่
ว่าสิบ่เมื่อ
ปีหน้าสิมาแวะนี่นะก่อน
เออ
คอยสิ
ปีหน้า
แม่เงินเฮ็ดรีสอร์ท
มันสิบ่ข้ามไปดอก
เอา
คอยว่าสิสูบ
อ่ะ เมื่อเยี่ยมชมแล้วนะครับ ก่อน FC สิเมือบ้าน ก็ให้สัมภาษณ์แน่ เป็นจังได เป็นจังไดแน่
ม่วนม่วนม่วน
ม่วนนะครับ เป็นไงบ้าง
ม่วนค่ะ
ฮะ มักอยู่บ่แบบนี้ โอ้ ยังไข่อยู่ มักอยู่บ่ครับ มักอยู่บ่
มัก มัก
เออ
บ่อยากเว้าหลาย บ่มีเสียง บ่กินปี
<coughs> กินปีใหม่หลาย
ยังไงได้ทั้งคนทั้งคนทั้งคนไปเบิ่งแก้วขมิ้นผุนย้อนตาสะอยู่
พุ่นยังพุ่นยังมีอีกเนาะพุ่น อย่าลืมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหมิงสามพันโบกเนี่ยเด้อครับเด้อ FC หลายๆ คน
ห้องน้ำเด้อ ทางนี้ห้องน้ำ
และทีนี้สมมุติว่า พวกเขาเบิ่งไปเกี่ยวกับเวลา